สวัสดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meiji English ในคลิปนี้เรามาร้องเพลงและเรียนภาษาอังกฤษจากเพลง Do you wanna build snowman ไปด้วยก,กันนะคะไปกันเลย Elsa Do you wanna build Come out the door. It's like you're gone away. We used to be best buddies, and now we're not. I wish you would tell me why. Do you wanna build a snowman? It doesn't have to be a snowman. Go away, Anna. Okay, bye. Do you wanna be a snowman? I think around the halls I think my company is overdue I started talking to a picture on the wall ต่อไปเรามาดูความใหมายของเพลง Do you wanna build a snowman ไปดยกันนะคะไปกันเลย Do you wanna b e a snowman Wanna มาจากคำว่า Want you ที่แปลว่าต้องการ Build แปลว่าสร้าง Snowman แปลว่ามนุษย์หิมะ เรามาปั้นมนุษน์หีมาด้วยกันไหม Come on let's go and play มาเลยไปเล่นกันเถอะ I I never see you anymore ฉันไม่เห็นเธออีก Come out the door ออกมาเถอ It's like y o u gone away <c oughs> มันเหมือนกับว่าเธอได้จากไปแล้ว We Used to be best buddies used to แปลว่าเคย buddies แปลว่าเพื่อนสนิท เราเคยเป็นเพื่อนสนิทกัน But, and now we're not แต่ตอนนี้ไม่ I wish you would tell me why wish แปลว่า wish ก็แปลว่าต้องการเหมือนกับคำว่า w a n n a ฉันต้องการให้เธอบอกว่าทำไม Do you wanna Build a snowman it doesn't have to be a snowman เรามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหมไม่ไม่จะเป็นต้องเป็นมนุษย์หิมาก็ได้ก็เว้ยอ่ะนะไปเถอะหน้าอันนะโอเคบายโอเคลาก่อรู o ว่าหน้าเบ okay, okay, ลล์เ s n o w man เรามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม alright a bike around the hall bike จักรายาน hall ห้องโถง หรือไม่ก็ปั่นจักรายานรอบๆห้องโถงไอต company is overdue ตรงใส่ฉันเงาแบบนี้มานานแล้วสิท่า I have started talking to a picture on the wall I've มาจากคำว่า I have talking แปลว,ว่ากำลังพูด picture รูปภาพเมื่อฉันเริ่มพูดจากเพรอเจอร์กับรูปภาพบนกำแพง จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Do You Want A s e a no w Man ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ